สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับ เสียงของดิจิตอล EQ RAMSA กันครับ ปรับจูนโดย1ซาวโปรนครปฐมครับ
Lose love trying.
สนใจโทร 082-329-2891 ครับ